มาส่งงาน Toyota Corolla Altis นะครับ ปีประมาณ 2012 ติดตั้งฟิล์ม ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกตัวท็อปนะฮะน้องใหม่จากค่าย Finnix ครับ ติดตั้งแล้วทดสอบด้วยเครื่องวัดแบบนี้นะฮะมั่นใจได้เลย แสงส่องผ่าน 18%นะครับ แสดงว่าฟิล์มนี้มีความใสค่อนข้างเยอะประมาณ 60 นะครับ การรังสี UV อยู่ที่ 100 เลยนะครับ IR รวมอยู่ที่ 99.2 นะฮะความร้อนผ่านได้ไม่เกิน 1 ติดแล้วไม่ร้อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ว่าด้านในนี้เป็นยังไง ดูด้านในนะครับ บานหน้า 40 นะครับ ใสกิ๊บนะฮะ ประตู 60 นะครับ ยังคงความใสนะฮะ คอนเซปต์นอกมืดในสว่างครับ เดี๋ยวมาดูจากด้านนอกกันหน่อยนะครับ เนี่ยด้านนอกมืดประมาณนี้เลยนะครับ แต่ด้านในใสกิ๊บเลยนะฮะใครสนใจก็ walk in หน้าร้านได้เลยนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับ